สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอน เช้าๆพี่น้อง กรีดยางสวนวังซ้งพี่น้อง มีดที่สองเลยพี่น้อง มีดที่สอง จวดเลยพี่น้อง เนี่ยมีดใหญ่ วังซ้ง ต้นใหญ่ๆน้ำยางเข้มข้นนะพี่น้อง มีดที่สองมีดแรกอะไรจกพี่น้อง ให้ไหลต้นนี้แห้งพี่ลึกพี่น้อง ต้นเดียวสองโป๊ะสามโป๊ะ หลายวันแล้วพี่น้องไม่ได้ไก่ ยากสวนทั้งพุ่นรถ สวนวังซ้งนี่ไม่ได้กรีด หลายวันแล้วไม่ได้กรีด ออกดีคือเก่าพี่น้อง หลายวัน เป็นอาทิตย์ <laughs> ถึงมีดนี่ จะถึงอาทิตย์หรือเปล่าประมาณนั้น ว่ามันลืมความออกยังออกอยู่พี่น้อง ถึงว่าจะบ่ไหลไหลคือเก่าพี่น้อง หอดยามละ ต้นน้อยก็ย่อยมิดใหญ่ได้พี่น้องงำอย่าง ตบตบตบเลยหยดนะ ช่วงนี้เวียกกำลังซุ่มพี่น้อง เขาก็อยากเกี่ยว ยางก็อยากกรีด เวียกกำลังโฮมเลย กรีดสักหน่อยพอดินแห้งว่าอยากออก มืดเลยพี่น้อง เอาไปเล่นออกข้างพี่น้อง สองนะพี่น้องล่างแล้วก็บน มืดมืดนะพี่น้อง อืมไหลพี่น้อง ต่ำ ยังไหลใส่ได้อยู่พี่น้อง ยังไหลดีคือเก่าพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง หย่อนแสงยังไม่ อืมอะไร โอ้หย่อนแสงไง แสงเข้า หย่อนแสง แสงเข้าแสงเข้า ไต่นี่ก็ได้เลยพี่น้อง ที่ทิมก็ยังได้อยู่ ที่ขึ้นหนาเทิงเลยก็ได้ เอามันสุดก่อนพี่น้อง อืม เดี๋ยวต้นนะ ไปน่าจะตรวจแล้วอืม อืม ต้นนี่นะต่ำ เอาพี่น้อง กรีดยางสวนวังซ้งกับประมาณนี้ครับผม ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม